อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้าคอมปี้ก็จะจบลงแล้วนะตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะ พี่ก็อยู่อันดับหนึ่งของโลเพชรนะครับด้วยคะแนน สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนนะครับลีกนี้พี่ตั้งใจว่าจะจบอันดับหนึ่งให้ได้เลยก็เลยขยันตีนิดนึงนะครับแต่จริงๆ จบอันดับไหนมันก็ได้เหมือนกันนะขอแค่ให้อยู่ในโล่เพชรนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตีกันต่อเลยดีกว่า เราจะใช้ตัว Legendary ระดับสองลงต่อสู้แล้วกันเนาะ โอเค เอาตัวไหนดีก่อนดี เอ่อไม่เอาดีกว่า เอา ครึ่งบกครึ่งน้ำ เอาเจ้า เออร์ยอกตัวแรก แล้วก็โนโด แล้วก็อาบาโต โอเค น่าจะได้อยู่นะ พลังก็สูงๆกันทั้งนั้นนะครับ ตัว Legendary ระดับสองที่เป็นตัว Level Max นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้สู้แค่สามชุดพอ อตัวแรก โอเค เราชาร์จได้เลย เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อน ของเขามีสองแต้ม เหมือนจะเปลี่ยนตัวนะ ไม่รู้เหมือนกัน เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนกมา อือหือแล้ว ไม่ตีด้วย โอเคเราก็ขอป้องกันสองชาร์จหนึ่ง เขาป้องกันหนึ่งนะครับยังคงมีสองแต้มอยู่ ตัวนี้ถ้าชาร์จเสร็จ ต้องเปลี่ยนอัลเบโตมาตีเขาเนาะ แล้วไม่โจมตีอีกเอาละ เราก็ขอชาร์จหมดเลยมา ตอนนี้เขามีห้าแต้มแล้วจะตีเรา ห้าแต้มเลยไหม ห้าแต้มเลยถ้าตีนะ โอ้ยไม่ตีนะครับ เราก็ขอเปลี่ยนตัวละกัน แล้วก็โจมตีเลย ปึ๊บ ไปหกแต้มป้องกันแค่หนึ่งเอง อุตส่าห์ตีตั้งเยอะอุตส่าห์ตีตั้งเยอะ โอเค เจ้านกเพเลของเขาตัวแดง มีแปดเลยเหรอ โอ้โห แล้วก็ตีมาแค่สี่ ไม่เป็นไรไปนอนไป โอเค เจ้าโนโดเราลงสนามมานะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องขอเปลี่ยนตัวเจ้าเออยอปลงมา แล้วก็สละชีวิตด้วยการชาร์จนะ โอเค โอ้โห ป้องกันสี่แน่ ตอนนี้เขายังคงมีสี่แต้มอยู่ เขาก็เสียไปฟรีๆเหมือนกันนะครับ สี่แต้ม มา ไม่ตีนะ ไม่ตีอย่างนี้เราก็ขอต่อแล้วกัน ชาร์จสี่ โจมตีสี่ไป เข้าสองแต้ม ได้ต่อนิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขามีหก น่าจะตีแล้วมั้ง ตีมา หกแต้มเลย เฮ้ย ชาร์จสี่ โจมตีสี่ อืม ป้องกันหนึ่งสามเนี่ย อ๋อ เขากะตีเราทีเดียวให้นอนไปเลยนะ เจ็ดแต้ม โอเค เขาน่าจะใส่เราเจ็ดแหละ ใส่ไหมเจ็ดแต้ม โอเคครับ เขาใส่เรามานะครับ เจ็ดแต้ม แต้มหมด ฝับ นอนไปเลยเรา เออยอบเรา เจ้าโนโดเราลงสนามมาต้องเก็บเขาให้ได้สองตัวนะ ก็จัดเลยสองแต้ม แล้วก็ป้องกัน สองก็พอเนี่ย แล้วก็ชาร์จสี่ไป สองแต้มไปนอน ปังเรียบร้อยไปนอน ตัวสุดท้ายของเขา เจ้าคาโป มีสี่ ตีเราเท่าไหร่ ไม่ตีนะ ไม่ตีอย่างนี้ เดี๋ยวเราใส่เลย เราก็ใส่เลยครับ แปดแต้ม ท่าไม้ตาย ไป เข้าเจ็ดไม่เหลือ ไป ฟับ หางสะบัดไปเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ในรอบแรกของการตีแพ็ค คอมปี้ก่อนจะจบลีกเนาะ สะสมแต้มเพิ่มกลายเป็น สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ โอเค รับของรางวัลจะได้ ช่วงไม่ได้อัดคลิปนี้พี่ได้ของค่อนข้างจะดีนะ โอเค อันนี้ก็ดี ไปต่อกัน ตัว Legendary ระดับสอง ตอนช่วงไม่ได้อัดคลิปเนี่ยพี่ได้ดิน เอ พัน หลายรอบมากเลยนะ เอาตัวแรกก็ ไดโนซูคัส แล้วก็ เอ่อ Legendary ระดับสอง แถวนี้ไม่มีเลยเนาะ เอาพาราซอเจนสอง แล้วก็ เมกาโล โอเค ชุดนี้ น่าจะได้อยู่ อีกชุดหนึ่งก็นี่นี่นี่ อ่ะ โอเค มาได้อยู่ มามา ตัวแรกเขาชนะทาง เจ้านกเขียว เราชาร์จก่อนได้นะ พลังเลือดเราเยอะอยู่ ของเขามีสอง ตีไหมอ่ะ ตีไหม ตีมาสองเลยนะ แต่ไม่เป็นไรถึงแม้แพ้ทางแต่เลือดเราเยอะอยู่ เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จต่อเนื่องเลย ชาร์จสาม เขายังคงมีสองแต้มอยู่ ถ้าเขาตีมาหมดก็ยังไม่เป็นไรนะ ตีมาแค่หนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีหกแต้มแล้ว เราก็ชาร์จสี่ โจมตีสองไป เข้าหนึ่งแต้ม โอเค ได้ต่อนิดนึง ของเขามีสาม ตีไหม สามแต้ม ตีมาแค่สองเหรอ เอ้า ตีมาแค่สองยังไม่นอนนะเนี่ย เขาเหลือหนึ่ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้าพาราซอเจนสองเลย ลงมาขวิดเขาหน่อย เขาเหลือหนึ่ง เราก็ต้องใส่สามแต้ม แล้วก็ป้องกันสักสามแต้ม ชาร์จหนึ่งไป เข้าสองแต้มนี้ไม่เหลือ ไปนอนซะ โอเค ตัวที่สอง ครึ่งบกครึ่งน้ำของเขา มีสี่แต้ม ตีมา ตีมาสามนะครับ เหลือหนึ่ง เอาอย่างนี้เดี๋ยวก็จัดการซะเลย เดี๋ยวเราก็ใส่เลย ปึ๊บ สี่แต้มชาร์จหนึ่งไป เข้าสามแต้มนี้ไม่เหลือ ไปนอน โอเค ตัวสุดท้าย มีสี่ ตีเราเท่าไหร่ เอ้า ไม่ตีเลย จัดเลยดิอย่างนี้ ไป พาราซอเก็บหมดสามตัวรวด เข้าสามแต้มนอนสิครับ โอเค โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก โชว์ฟอร์มได้ดิบได้ดีเลย เก็บไปสามตัวเลย พาราซอเจนสองนะ โอเค สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า คะแนนนะครับ ได้ของรางวัล โอ้โห ตอนอัดคลิปนี้ได้หนึ่งร้อยเนาะ โอเค ไปต่อ อ่า น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เอาคาโป คาโปเจนสอง นี่แหละ แล้วก็สามเขาเจนสอง โอเค เอาสามเขาก่อน คาโป แล้วก็เอานก นี่ โอเค มา น่าจะไหว มา มา เลือดมันค่อนข้างจะเยอะ อือหือ แต่ตัวแรกเราแพ้ทาง โอ้โห แล้วมีกินเนื้อสองตัว เอามา เดี๋ยวเราต้องป้องกันก่อน มีสองแต้ม ขอให้ตีมาสักแต้มเถอะ ไม่ตีเลยอ่ะ เราก็ขอชาร์จเลยละกัน โอ้โห เราไปชาร์จสองแต้มกลายเป็นสี่ น่าจะตีมาหมดอ่ะ มาเลยมา พร้อมรับ damage อยู่แล้ว พร้อมนอน สามเขานอนเร็วเลย รอบนี้ มา โอเค โจมตีมาสี่นะครับ เราก็นอนอยู่แล้ว เจ้าคาโป จัดการเขาเลย แล้วก็ป้องกันหนึ่งก็พอ แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไปนอน ไปนอนซะ ทำสามเขาเราได้ ตัวที่สองของเขานะครับ มีสามแต้ม ถ้าตีมาหมดเรายังไม่เป็นไร ขอให้ตีเถอะ สามแต้ม ตีมาเลยมา ตีไหม ตีมาสามนะครับ โอเค แต้มหมดไป เดี๋ยวเราก็จัดการเขาเลยนะ สามแต้ม แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไปนอน สาเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้าสกอร์เปียสเล็กนะครับ เป็นตัวที่พี่อยากได้เลย เดี๋ยวใกล้น่าจะได้แล้วแหละ Clash of Titan ก็ปลดล็อกแล้ว เดี๋ยวไปตีเพื่อปลดล็อกเจ้าไดโนนิคัสเนาะ มา สี่ สี่แต้มแล้ว เอาไม่ตีอย่างนี้โดนทันทีเลย เจ็ดแต้มไป เข้าห้า ไม่เหลือ ไปควรซะ ฝับฝับฝับเรียบร้อย นอนไป โอเคก็ชนะไปอีกรอบนะครับ ได้สะสมแต้มในลีกเพิ่มอีกนิดนึง สามพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ตอนนี้ อันดับหนึ่งโล่เพชร รับของรางวัล ปิดท้ายหน่อยขอดีๆหน่อย ได้เงินเขียวมาอีกสิบนะครับโอเคอยู่ อ่าเดี๋ยวไปรับภารกิจรายวันโอเคเรียบร้อย กลับไปดูหน้าตาราง ลีกนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับหนึ่งของโล่เพชรนะครับด้วยคะแนน สามพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับคิดว่า น่าจะจบลีกด้วยอันดับหนึ่งนะ เพราะว่าคะแนนอันดับสองก็เริ่มจะไม่ขยับเท่าไหร่แล้วนะครับก็ทิ้งห่างอยู่พอสมควรแต่พี่ก็จะเข้ามาดูเรื่อยๆอยากจะจบลีกนี้ด้วยอันดับหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวใกล้ๆจบลีกแล้วมาเจอกันใหม่อีกทีละกันนะครับ โอเคก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับสำหรับลีกล่าเจ้าคอมปี้ตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึงสองนาทีแล้วนะครับพี่ก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะ ด้วยคะแนนเท่าเดิมเลย สามพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับโอเคอันดับร้อยก็ โอ้เพิ่งจะ หนึ่งพันสี่ร้อย เองเนาะ โอเค ครองอันดับหนึ่งจบอันดับหนึ่งแน่นอนเลยสำหรับลีกล่าเจ้าคอมปี้นะครับสำหรับของรางวัลที่เราจะได้ อย่างแรกเลยก็คือเงินเขียวหรือดินเอม่วงนะครับ อย่างที่สองเงินเขียวหรือดินเอม่วงช่วงนี้อยากได้เงินเขียวนะ อย่างที่สามเป็นการ์ดเจ้าคอมปี้ใบแรกนะครับได้มาสามตัว และสุดท้ายนะครับจะเจ้าคอมปี้ อีกหนึ่งใบสรุปได้การ์ดเจ้าคอมปี้มาสองใบนะเป็นเจ้าคอมปี้ทั้งหมดหกตัวนะครับก็ ยินดีด้วยกับสำหรับคนที่ได้การ์ดเจ้าคอมปี้มาสองใบเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ไม่ได้นะครับเดี๋ยว สัปดาห์หน้าวันศุกร์อ่ะ ก็น่าจะมีลีกตัวใหม่เข้ามาให้ล่ากันอีกนะก็ไปล่ากันต่อตอนนั้นก็ได้นะแก้มือกันใหม่นะครับ สำหรับลีกนี้สำหรับตัวพี่คิดว่าไม่ตึงเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่มีไดโนเสาร์ในสวนค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเลยก็เลยทำให้ไม่ต้องรอรีตัวเนาะก็ลงต่อสู้ต่อเนื่องกันได้เรื่อยๆไปเลยนะครับ และสำหรับลีกเจ้าคอมปี้ตัวนี้มันก็ไม่ปลดล็อกนะเพราะว่าถ้าปลดล็อกนี่เกมคงจะเสียสมดุลกันอย่างแรงเลยเพราะว่าคอมปี้นี่ค่อนข้างจะเป็นตัวตึงมากๆเลยนะครับ ตบไปยังไงก็ไม่ตายเนาะต้องใช้ท่าไม้ตายอย่างเดียวถึงจะตายรวดเลยโอเคตอนนี้ก็เหลือสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วได้มาแล้วนะครับไปเปิดซองกันเลยดีกว่านี่ได้มาแล้วพุม่วงแตกเหมือนเดิม เปิดกันเลยจะได้อะไรมันมั่ง โอเคไม่เป็นไรได้ดินเอม่วงมาสองอันนะครับแล้วก็คอมปี้ใบแรก แล้วก็ใบที่สองได้มาแล้ว โอเคเยี่ยมเลยได้แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก หนึ่งพันสามร้อย คะแนนนะครับ ไม่ปลดล็อกนะโอเค รับภารกิจรายวัน โอเค ก็เรียบร้อยไป เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาคอมปี้กันเลยดีกว่า พี่ก็มีเดิมอยู่แล้วหนึ่งตัวนะ นี่ โอเค มันก็มีสามตัวลงสนามต่อสู้เลย ค่าพลังมันก็จะแบ่งเป็นออกเป็นสามล็อกเนาะ ก็จบไปนะครับสำหรับลีกล่าเจ้าคอมปี้ พี่ก็จบด้วยอันดับหนึ่งเลยนะ โอเค ถ้าน้องๆชอบก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ